สวัสดีครับมื้อนี้เส้นทางการเดินทางของบ่าวต้นคำตากล้ากะมื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเล่นน้ำพี่กวางกะทะรั่วครับผมพระธาตุเชิงชุมคูบ้านพระตำหนักคูพานคูเมืองงามเรื่องหนองหานและตะการปราสาทเพิงสวยสุดซึ้งสาวผู้ไทยถิ่นบ้านในพุทธธรรมครับพี่น้องนี่แหละครับมื้อนี้ก็มาสวัสดีครับพี่กวางครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ครับ
หนุ่มเมืองขอนแก่นกับศูนย์รวมผ้าไหมงานไม้ผูกเสี่ยวนะครับพี่น้อง
ก็มา ครับ ผมก็มาพบมาเจอกันคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็มาสิให้เบิ่งว่ามีเมนูหยังแหน่ครับพี่น้องไปเบิ่งกันอันดับแรกก็ทักทายพี่กวางกะทะรั่วอีกเทื่อหนึ่งครับผม
ครับผม
นี่แหละครับคนหล่อรูปหล่อศูนย์รวมผ้าไหมหนุ่มขอนแก่นของเรานะครับผมมื้อนี้มีหยังแหน่อ้ายมาเว้าให้ฟังแหน่เนาะ
มาครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มี
เมนูเฮาก็ได้
อยู่สามเมนูครับพี่น้อง
อืมโอ้คักเลยพี่น้องพุ่นน่ะอันนี้ก็ต้มซุปเปอร์ตีนไก่บ่อ้าย
ครับผม แล้วมีปีกพร้อม
ป๊า ดโตพุ่นน่ะต้มเปื่อยๆเด้อครับพุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องครับเป็นตาแซ่บคักเปื่อยจนว่ากระดูกอันจนว่าอันโอ้สิหลุดแล้วได้อ้ายพุ่นน่ะ
เปื่อยครับเปื่อย ครับผม
โอ้ยสุดยอดครับแล้วก็เมนูที่สองอันนี้ก็เป็น
เป็นปลาเผา เออ คนเผาครับ
โอ้ยคน
คนเผาปลาครับ
เป็นปลาเอ่อคนเผาปลานะครับผมโอ้รูปหล่อคือเก่าเนาะพี่กวางกะทะรั่วกะอันได้ยินข่าวว่าไปอยู่ญี่ปุ่นเป็นจั่งใดแหน่น้อ
ครับ โอ้ อยู่พู้นก็ ก็บรรยากาศดีครับพี่น้อง
ครับผม
แต่บ่มีเงินทองใช้ดอกครับ
โอ้เอ้าซั้นบ่มีเงินก็มาทางนี้ก่อนก็อันนี้ก็เป็นเมนูอ่ามีหยังแหน่ย่างไส้เนาะแล้วก็แล้วก็ย่างตีนนะครับผมย่างตีนซุปเปอร์ตีนอืมแล้วก็มีปีกพร้อม
<chuckles> ครับ อันนี้ก็ ย่างเนื้อคู่ครับ ย่างซี้น โอ้ ย่างลูกชิ้น
ฮะฮะ
<laughs> ลูกคู่ <chuckles>
เอ้ยเป็นตาคักครับผมพี่กวางแล้วก็รูปหล่อคือเก่า
ครับผมโอ้จักร้อนบ่ร้อนลองเบิ่งพี่น้อง
ครับซุมื้อนี้ยังเอ้ยเป่าได้เด้อร้อนเด้อโอ้คักอ้าวขอบคุณ
มันบ่หกมันหก
ครับโอ้โฮร้อน
มันบ่หกบ่หกบ่หก
ครับผม
เออ หกอีหลี
ร้อนคักครับผมพี่น้องอันที่ว่าไปอินเดียเด้เป็นจั่งใด
เศรษฐกิจ เศรษ เอ้อ เศรษฐกิจทางพู้นน่ะ ดีครับพี่น้อง
อืมครับ
แม่นแท้แม่นงานนวดงานหยังเนาะ
ครับผมอันที่ว่าไปอั่นอิหยังเกาะไปอ่าข้างทางอะนะ
หือ
อีหลีบ่
ไปจอบเบิ่งตอนเขาเหี่ยวติล่ะ ผู้สาวเมาเหล้าก็
<laughs> บ่อ้าย
เหี่ยวข้างทางพี่น้อง
โอ๊ยเนาะสุดยอดคัก
แนวมืดต่อมืดบ่เห็นดอก ทำท่าไปอยู่หั้นซื่อซื่อ
<laughs> ครับผม
อือ ที่แรกเจ้าของไปเหี่ยวหั้นล่ะไปพ้อเขาพอดี
อัน
มันเลยติงบ่ได้ติล่ะเจ้าของไปหลอยเหี่ยวเนาะ
<laughs>
เขาก็มาเหี่ยวโทมกันติล่ะ
บ่
มันก็เลยหมูบลงหั้นเขาเลยว่าเราไปจอบเขาติล่ะ <chuckles>
<laughs> บ่อ้ายโอ้พี่กวางเลาก็
อืมก็บ่ได้เห็นหยังดอกมันมืดเว้านัวหัวม่วนไป
ครับพี่กวางเลาก็ม่วนครับผมคุยกับเลามาเล่นนำเลาครับมีความสุขครับบ่มีความเครียดดอกพี่น้อง
ครับผม
ครับอ้าวเห็นอั่นข้าวเหนียวก็ให้เบิ่งข้าวเหนียวโอ้ร้อนร้อนเลยพี่น้อง
สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่า
ครับผมอืม
นั่นแม่นบ่
ครับ บุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันสิแหกบ่ได้คือจั่งไม้ผ่ากลาง
อืม อืม
คือจั่งเรากินข้าวเรานั้นเราก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องซุมพู้นผู้บ่กินครับพี่น้องครับ
อัตตหิอัตโนนาโถ สัตว์โลกเป็นที่พึ่งของตน
หือ อืม แม่นบ่ครับ อัตตาหิ อัตโนนาโถ
<laughs>
ตนแลเป็นที่พึ่งของตนล่ะอ้ายเนาะอืม
เฮ้ยน่ะประมาณนี้
ครับผม ปาณาครับว่าห้ามฆ่าสัตว์
หือ
ฮะ
ปานาไม่ให้ฆ่าสัตว์
<chuckles> ครับผม
ฆ่าหยังน้อบัดนี้
มีแต่ฆ่าของว่าซั้น หือ
อ๋อ หือ
คนละเรื่องเนาะอ้ายเนาะ บ่แม่น
สร้างว่าแท้
ครับ
พูด
แล้วก็ อั่น เฮ็ดหยังน้อธุรกิจเดี๋ยวนี้ อั่น ปลาร้าเป็นจั่งใดแหน่
อ๋อ ไอ้ปลา
ขายดีบ่
ปลาร้าแจ่วบองงูเห่านะ แม่นบ่
ครับผม งูเห่าครับผม
ครับผม
กินแล้วร้อนท้องวาบวาบ
ปลาร้าสับงูเห่า
ครับ แซ่บหลาย
ตรางูเห่า
ครับ แล้วก็
ก็ตอนนี้ก็คนก็สั่งหลายพี่น้อง
ครับผม
เฮ็ดบ่ทันดอกครับ เพราะว่างูตอนนี้ก็ออกลูกบ่ทันครับพี่น้อง
แม่น
<laughs> หายาก
<laughs> ถูก อั่น จัดการเบิด
ครับผม ผู้ใดกินไปนี่เหี่ยแตกพากๆครับพี่น้อง
ออกร้อนแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับออกฮ้อนวาบๆ
ครับ
ปากกะปูพี่น้อง เทิงแซ่บเทิงปู
<chuckles> แซ่บหลายครับผม
ครับผม
เอ้า เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับ
ดอกคูณเสียงแคน
ครับผม ครับ เอ้า บัดนี้ก็สิอำพาลาจากแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งดอกครับ สิอำพาลาจากก็สิพากันกินข้าวล่ะครับบัดนี้กินข้าว บ่าวต้นก็สิได้กลับห้องแล้วครับผม มื้อนี้ก็คิดฮอดคิดถึงพี่กวางนะครับผม ไผอยากขอเพลงก็โทรกันเข้ามา เอ๊ย บ่แม่นเนาะครับเนาะ <chuckles> ครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ
พร้อมร้องเลย
นะ
นะ
<chuckles> ครับ อั่น ที่ว่า อั่น แก้ผ้าอ้อมบ้านเซาแล้วเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ อันนั้นไปบนไว้นะครับ
อ๋อ บนไว้
ขอให้โดนหวยสองตัวก็ถูกอีหลีติล่ะ
แม่นบ่อ้าย แล้วก็
ถูกห้า ห้าบาทคูณห้าบาทครับ
ครับ แล้วก็กินข้าว อ่า กินเหล้ามันบ่เมาบ่ คือว่าบนไว้
ครับทาแล้ว
ฮะ
กินบ่เมาจั่งใดเดี๋ยวนี้เคยทาไว้แล้วมันเลยได้กินติล่ะ
แม่นบ่อ้าย
ครับผม
<chuckles> ครับ เอ้า บัดนี้ก็สิอำพาลาจากเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง อ้า พี่กวางลาบ๊ายบายไปนะครับ
ครับบ๊ายบาย
ฝากช่องแหน่เด้อครับ อั่น พี่กวางกะทะรั่วนะครับเพิ่นก็เป็น
ครับผม
creator นะครับ อ่า
มารับชมติดตาม
แม่นครับ
ได้เด้อครับพี่น้องเป็น
มีแต่ความ
กำลังใจให้กัน
ครับ มีแต่ความสนุก ความ อ่า เฮฮาปาร์ตี บ่เครียดบ่หยังครับผม อยู่นำกันครับผม เอ้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ